สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงแกรี่มองสามรุกผียังขาดการประสานงานที่ดีนะ โดยการที่ทางแกรี่เนวิลนะฮะอดีตกองหลังของแมนยูมองว่า3ประสานในแนวรุกของทีมเก่ายังคงขาดการประสานงานกันหลังจากที่ชัยชนะเหนืออาร์เซนอลวิลล่า 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ราสมุส ฮอยลุนทำประตูให้กับทางทีมขึ้นนำไปก่อนนาทีที่ 17 นะฮะของเกมส่วนทางด้านของศรีประงาดมาตีได้เสมอได้จากทางนักบรัสรุยนาทีที่ 67 แต่ว่าท้ายเกมไปแสดงไปได้ประตูชัยจากตัวสำรองอย่างสกอตต์แมคโทมิเนย์แม้จะเก็บชัยชนะได้แต่ว่าทางแกรี่เองก็มองว่า3ประสานในแนวรุกทั้งราสมุส ฮอยลุนมาคัส แรชฟอร์ดและก็อาริอันโดกานาโชเนี่ยยังไม่ได้มีการเชื่อมเกมกันได้มากพอในขณะนี้ซึ่ง3ประสานในแดนหน้าดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะฮอยลุนแรชฟอร์ดและก็กานาโชแกรี่ได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ตพวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ายังไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรคุณยังไม่ได้เห็นการประสานงานหรือว่าการต่อเติมเกมใดๆร่วมกับทางพวกเขาและก็เสียโอกาสไปมากมายในขณะนี้พวกเขาไม่ได้ control เกมเลยพวกเขาไม่ได้ครองบอลได้ดีไปกว่าทีมอื่นเลยแต่ว่าเล่นเพื่อจะเอาชนะได้พวกเขาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะน่าแปลกนะพวกเขาเล่นกันแค่บางช่วงของเกมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น สำหรับเกมถัดไปของแมนยูจะไปเยือนบรูตันทาวน์ในช่วงวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงบิลเผยโบรินโญ่เริ่มเรียนภาษาเยอรมนีในครั้งนี้กันแล้วนะ โดยการที่ทางด้านของบินสื่อชื่อดังของเยอรมนีนะฮะรายงานข่าวว่าทางโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมคนดังเริ่มเรียนภาษาเยอรมันหลังทางด้านของโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์บาเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักโดยเสือใต้บุกไปโดนทางเลเวอร์คูเซ่นอัดมายับเยินไปถึง 0-3 ในเกมของบุนเดสลีกาล่าสุดนะฮะทำให้ตอนนี้มีคะแนนตามหลังห้างขายยา 5 แต้มทำให้เก้าอี้ของทางด้านทูเคิลนั้นสั่นคลอนอย่างหนักในเวลานี้โดยมีการรายงานข่าวว่าตอนนี้ฟางเส้นสุดท้ายของทูเคิลนั้นขึ้นอยู่กับผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทีมจะได้เจอกับทางด้านของลาซิโอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งหากตกรอบมีโอกาสสูงที่จะถูกปลดจากตำแหน่งได้ในครั้งนี้โดยสื่อดังแห่งเมืองเบียร์รายงานข่าวว่าตอนนี้ทางนายใหญ่ชาวโปรตุเกสนั้นได้เริ่มต้นการเรียนภาษาเยอรมนีแล้วและอาจจะพร้อมตอบรับทำงานในถิ่นอาริอันส์อารีนาหากมีการเปลี่ยนแปลงของเทรนเนอร์ที่ติดต่อเข้ามาโดยมูรินโญ่ได้เชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่รู้หลายภาษาทั้งทางโปรตุเกสอังกฤษสเปนและก็อิตาลีและก็ประสบความสำเร็จในทุกที่ที่คุมทีมซึ่งที่เยอรมนีเป็นจุดหมายที่ยังไม่เคยทำงานกันมาก่อนทำให้มีความกระตือรือร้นที่จะรับหน้าที่นี้ในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฮอยลุนทำสถิติแข้งอายุน้อยที่สุดยิง 5 เกมติดต่อกันเลยนะ โดยการนี้ทางด้านราสมุส ฮอยลุนนะฮะกองหน้าของทางแมนยูสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตนเองด้วยการจัดทำประตูช่วยทีมนะฮะบุกชนะแอสตันวิลล่าไป 2-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กกำลังเล่นด้วยความมั่นใจและก็ทำประตูให้กับทางทีมขึ้นนำที่วิลล่าพาร์คนาทีที่ 17 นะฮะแม้ว่าดักลาสรุยนั้นจะมาตีเสมอให้เจ้าถิ่นแต่ว่าทางสกอตต์แม็คโทมิเนเองก็มาหม่งประตูชัยช่วงท้ายเกมโดยจากประตูในเกมนี้ของทางด้านของฮอยลุนทำให้เจ้าตัวนั้นทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันโดยก่อนหน้านี้ทำประตูใส่แอสตันวิลล่าสเปอร์วูฟและก็ทางเวสต์แฮมทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุ 21 ปีหรือต่ำกว่าที่ยิงได้ 5 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้โดยก่อนหน้านี้นักเตะเพียงแค่คนเดียวที่ทำได้คือทางด้านนิโคล่า อาเนลกาอดีตกองหน้าคนดังสมัยที่อยู่กับทางด้านออกอาร์เซนอลในฤดูกาล 1998 ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสกอตต์แม็คโทมิเนหล่ออีกแล้วราสมุส ฮอยลุนร้อนเป็นไฟ 5 ข้อแมนยูบุกสยบวิลล่าพาร์คในครั้งนี้ โดยการนี้ทางสกอตต์แม็คโทมิเนนะฮะสถาปนาตนเองเป็นยอด super sub คนใหม่ของแมนยูอย่างเต็มตัวแล้วหลังลุกจากม้านั่งสำรองข้างสนามลงไปโขกประตูชัยให้ผีแดงบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามวิลล่าพาร์คเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่ทางราสมุส ฮอยลุนเองกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กสร้างความแฮปปี้ให้กับทางสาวกเรดอาร์มี่อย่างต่อเนื่องด้วยการพังประตูได้อีกเกมแถมนัดนี้ทางสกายสปอร์ตยกให้ทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กลับมาเกิดใหม่รับตำแหน่ง Man of the Match ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เดี๋ยวกันนี้เริ่มที่1กันก่อนก็ได้กันสิงห์ผงาดเป็นทีมเพียงแค่รายเดียวนะโดยการที่ทางด้านของทาง วิลล่าซึ่งอยู่ในช่วงฟอร์มตกชนะแค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมีการปรับทัพรายเดียวเท่านั้นจากเกม FA คัพรอบ 4 ที่โดนเชลซีบุกมาขยี้คาบรังไป 3-1 ซึ่งอันนี้อูไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนิชตัดสินใจใช้งาน เจคอบแรมซี่ออกสตาร์ทก่อนหน้านี้ซึ่งทางยูริเตเดมันในแดนกลางนอกนั้นล้วนแล้วเป็นขุนพลชุดเดิมในขณะนี้สำหรับทางเปาโตเรสที่ยังคงไม่ฟิตสมบูรณ์แบบมีชื่อนั่งข้างสนามเช่นเดียวกับทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์หัวหอกอังกฤษที่เพิ่งย้ายมาจากทางด้านของมิดเดิลสโบเมื่อช่วงเดือนก่อนในครั้งนี้นั่นเองนะ ต่อมาข้อที่ 2 ผีใช้งานบาบรันแทนที่มอร์ติเนสนะ โดยงานนี้ทางด้านของแมนยูนะครับปรับโผ11 ตัวจริงแค่รายเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกันกับทางเกมลีกแมตช์ที่เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป 3-0 นัดก่อนโดยอีริกเทนฮากส่งทางด้านของราฟาเอลวารานปากันหลังเลือดน้ำหอม ลงบู๊ตามความคาดหมายเนื่องจากว่าทางลิซานโด มาร์ติเนสบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องรักสนามไปอีกราวประมาณรอบ2เดือนต่อกรณีดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้วารานได้จับคู่เป็นเซนเตอร์ฮาฟตัวจริงร่วมกับทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดแรกในยุคของกุนซือดัชนะฮะขณะที่ทางลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษจะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่250ต่อมาข้อที่3ฮอยลุนด์สร้างความแตกต่างนะโดยแมนยูเริ่มเกมได้ดีด้วยการบุกไปสร้างปัญหากับทางแผงหลังมินราได้หลายหนจนกระทั่งนาทีที่17นะฮะอาซุสฮอยลุนเองกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กสบโอกาสซัดประตูให้กับทางทีมเยือนออกนำจนได้อย่างไรก็ตามนั่นเป็นการส่งบอลเข้ากรอบเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นผีแดงหลังจากที่ทั้งสองทีมบู๊กันครบ45นาทีแรกเนื่องจากว่าสิงห์ผงาดเดินหน้าบุกนัดหนักนะฮะหมายทวงสกอร์คืนและก็ทำให้องเดรโอนาน่าต้องออกแรงเซฟช่วยทีมไม่มากก็น้อยและจบครึ่งแรกทีมของแอมเบอรี่เองจึงมีสถิตินะฮะที่เหนือกว่าทั้งการครองบอล 58.42% และก็ได้ยิงรวมแล้ว 10 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งขณะที่อาคันตุกะได้ซัดถึง 7 ครั้งและเข้ากรอบครั้งเดียวซึ่งเป็นสกอร์ขึ้นนำในช่วง 45 นาทีแรกแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามถึงนาทีนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าฮอยลุนเนี่ยกลายเป็นที่พึ่งในด้านการเช็คบิลของแมนยูไปแล้วเนื่องจากว่ากองหน้าทีมชาติเดนมาร์กฝ่ายนี้ซัดประตูเป็นลูกที่ 5 จาก 5 เกมหลังจากที่เขาได้ลงสนามขณะเดียวกันเองหัวหอกร่างยักษ์ได้เชื่อเลยนะว่าเป็นดาวเตะในพรีเมียร์ลีกอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ที่ตะวันได้ 5 ประตูติดต่อกันในเกมลีกด้วยวัย 21 ปี 7 วันลองจากทางด้านของนิโคล่า อาเดลกาที่ทำได้สมัยเป็นดาวเตะทีมอาร์เซนอลในวัย 19 ปี 239 วันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 1998 ในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 4 ข้อที่ 4 ก็จะเป็น super sub คนใหม่นะหลังบุกไปกำราบวิลล่าได้ด้วยสกอร์ 2-1 ทำให้แมนยูรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ต่อไปเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 112 และหากมีสกอร์ขึ้นนำคู่แข่งก่อนในครึ่งแรกและไม่เคยแพ้จะชนะไปทั้งหมด 121 เสมอไป 20 โดยหนสุดท้ายที่พวกเขานำหน้าในครึ่งแรกของเกมลีกและปราชัยต้องย้อนกลับไปนัดที่พ่ายเลสเตอร์ไป 5-3 เมื่อเดือนกันยายนปี 2014 นัดบู๊กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้นะว่าแม็กโทมิเน่นั้นขึ้นชั้นเป็น super sub คนใหม่ของสโมสรไปแล้วหรือหลังสอยตะข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้เป็นประตูที่ 7 แล้วซึ่งเหนือกว่านักเตะผีแดงทุกรายแถม 4 ประตูจำนวนนี้อุบัติขึ้นฐานะตัวสำรองในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยส่วนด้านของวิลล่ามีผลงานที่ย่ำแย่เหลือเชื่อเนื่องจากว่าเกมพวกนี้เขามีโอกาสจะคลำเป้ามากถึง 23 ครั้งซึ่งมากที่สุดของทีมในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แต่กลับต้องลงเอยด้วยความพ่ายแพ้คารังโดยด้านของสถิติหลังจบเกม 90 นาทีบ่งบอกว่าทีมของเอเมรี่ครองบอลได้มากกว่า 56-14% และก็ได้ยิงไปมากถึง 23 ครั้ง เข้ากรอบ 10 ครั้ง ขณะที่เรดเดวิลได้ซัด 47 ครั้ง และเข้ากรอบ 5 ครั้ง ขณะเดียวกันผีแดงก็มีผลงานเกมเยือนพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้น่าเกรงขามไปชนะแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าพวกเขากำชัยได้เกมที่ 6 รองจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 8 และก็อาร์เซนอล 7 แค่ 2 ทีมเท่านั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นการพูดถึง 5 ประเด็นร้อนหลังเกมของแมนยูที่สามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 2-1 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ